จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน ส่งใจ ให้อยู่เสมอ ห่วงเธอทุกวัน รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง ดูแลช่วยกัน
รักคือความเข้าใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน
จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน
ส่งใจให้อยู่เสมอ
ห่วงเธอทุกวัน รักคือ เธอและฉัน
รักคือเธอและฉัน
รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา
จากใจของเรา
เรา ไม่ทิ้งกัน
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่วัดพระนอนขอนตาล อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ของพี่ชายที่เคารพรัก ท่านอาจารย์บุญรัตน์วงศ์ใหญ่ ท่านเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นพี่ชายที่ลุงแดงได้รับความเมตตาจากท่านมาเป็นเวลายาวนาน โดยเฉพาะในช่วงที่มีวิกฤตในการทำงานท่านเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ปราชญ์บุญยวงศ์วิโรจน์
รักคือ เธอและฉัน
วันนี้น้องสาวของลุงแดงผู้ที่ได้มีโอกาสดูแลชีวิตความเป็นอยู่ หลังเกษียณ 10 ปีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจากเราไป ได้มาพูดมาเล่าให้พวกเราได้รับรู้ว่าผู้ชายคนนี้ยิ่งใหญ่อย่างไรไปติดตามกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเชอรี่ทัศวงศักดาธรนะคะ เป็นภรรยาของท่านบุญรัตน์วงศ์ใหญ่ค่ะ พี่ชายที่แสนดีของลุงแดงนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ
จากดวงใจฉัน
ชีวประวัติย่อๆ แล้วก็ ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่สะสมความดี และก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
วันให้
อีกทั้งยังมีเพื่อนสนิทมิตรสหายที่น่ารักเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
ก้าว
ค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพที่เป็นตำแหน่งนะคะข้าราชการหลังสุดของท่านบุญรัตน์วงศ์ใหญ่นะคะ ก็คือรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ แล้วก็
ส่ง
มีรูปตอนหนุ่มๆของท่านด้วยนะคะค่ะอันนี้ตอนรับเสด็จพระเทพนะคะ อันนี้เป็นที่ระลึกจากกระทรวงศึกษาธิการ ก็คิดว่าคงจะเป็นตอนที่ท่านเกษียณแล้วค่ะ เกษียณก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอดิฉันนะคะ อันนี้คือ ตอนนี้ท่านเรียนอยู่ที่อเมริกาค่ะ ตำแหน่งรองจากนั้น ที่ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ค่ะ รูปที่ท่านบุญรัตน์ภาคภูมิใจที่สุดก็คือภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่ท่านบุญรัตน์ได้จับมือกับกษัตริย์ของประเทศสวีเดนนะคะ ท่านเป็นประธานลูกเสือโลกนะคะ ตอนนั้นท่านบุญรัตน์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานลูกเสือของประเทศไทยนะคะ ภาพนี้ท่านรักและก็หวงแหนมากเลยนะคะ ส่วนภาพต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศ ชิลๆนะคะสำหรับ เรื่องของการทำงานบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายครอบครัวค่ะ นะคะเราไปเที่ยวกันหลายที่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะ ท่านบุญรัตน์จะเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก ท่านก็จะไปร้านกาแฟทั่วไปนั่งให้ความสุขกับ
รักคือความ
พนักงานทั้งหลายก็คือ
ทุกอย่าง
ทิปเยอะค่ะท่าน <laughs> อันนี้ก็คือ
ดูแลช่วย
เพื่อนฝูงท่านจะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะค่ะ แล้วก็ ชอบ รับแขกประจำเลยนี่เจ้าของเลอคอกดอนะคะ ท่านสุคต ส่วนภาพนี้ก็คือ ช่วงรับราชการค่ะ แล้วก็ภาพที่เด็ดสุดเลยที่ดิฉันไปหาเจอก็คือสมัยท่านเป็นเด็กนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ
ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้อง
ส่วนภาพพวกนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ ท่านบุญรัตน์ชอบ นั่นก็คือ
หัวใจ
ท่านชอบเสียงเพลงมากนะคะ ท่านชอบร้องเพลง ชอบจิบไวน์นะคะ ทำตัวให้ไม่มีความทุกข์ค่ะท่านจะหาความสุขใส่ตัวตลอดค่ะ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายคู่กับดิฉันเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานภาค 5 นะคะ
รักคือ
ค่ะ แล้วก็ท่องเที่ยวประเทศรัสเซียค่ะ
เธอและฉัน
รักคือเธอและฉัน
ขอบพระคุณมากค่ะ
รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่
ครับและนี่ก็คือ ภาพคุณงามความดี
จากใจของเรา
ชีวประวัติสั้นๆ ภายในระยะเวลาที่ ลุงแดงและน้องเชอรี่เราได้สัมผัสใกล้ชิดกับ ท่านบุญรัตน์วงศ์ใหญ่ในช่วง 10 ปีสุดท้ายหลังท่านเกษียณอายุราชการ ลุงแดงได้มีโอกาสมาจิบไวน์ร้องเพลงกับท่านบุญรัตน์ท่านเป็นพี่ชายที่น่าเคารพรักมากๆ วันนี้ลุงแดงขออนุโมทนาบุญกับท่าน ที่ท่านได้ทำมาทั้งชีวิต เชื่อว่าบุญกุศลตรงนี้จะส่งผลให้ท่านได้ไปอยู่สวงสวรรค์มีความสุขอันเป็นนิรันดร์กาลอย่างแน่แท้ ขออานิสงส์แห่งความดีนี้ส่งผลให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ด้วยกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
จากใจของเรา เราไม่ทิ้งกัน เรา จะไม่ทิ้งกันนะครับ